อาการกรดไหลย้อนนะคะ เวลาที่เราจะนอนอ่ะ เรารู้สึกว่าเราแสบที่หน้าอก มันจะทำให้เราอ่ะหลับไม่สนิทนะคะ
เวลาเรานอนนะคะมันจะมีน้ำร้อนๆออกมาจากลำคอเหมือนมันไหลย้อนขึ้นนะคะ
ท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะเริ่มเหม็นเปรี้ยวมากเลยค่ะ
ก็จะมีอาการแสบร้อนช่วงหน้าอก แล้วก็มีอาการจุกตรงช่วงคอครับ เหมือนมีลมตีขึ้นมาครับทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการเลอบ่อย หายใจวิวๆครับ
หลับไม่สนิทนะคะ แล้วก็เวลาตื่นมาเราก็รู้สึกว่าเราเพลียๆอะไรอย่างเงี้ย รสชาติอาหารก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยค่ะ แล้วเวลากินเราก็รู้สึกว่าเราอึดอัดนะคะ กินไปนิดเดียวแล้วเราก็อิ่มแล้วทั้งที่เราหิวอยู่เลย แล้วเวลานอนเราก็นอนไม่ค่อยหลับ พออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็ตื่นง่าย แล้วพอตื่นกลางดึกก็นอนไม่หลับอีกเลย รู้สึกมันเป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตมากๆเลยค่ะ ป้าสุก็ได้ลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ ทั้งหาหมอ ทั้งซื้อยาสมุนไพรที่ใครๆเขาว่าดี เราก็ซื้อมาทดลองทานหมดแล้วนะคะ ผลลัพธ์มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยหรือกรดไหลย้อนอ่ะก็จะไปซื้อตามร้านทั่วๆไปอะค่ะเป็นยาลดกรดในกระเพาะอาหารค่ะมันก็ดีขึ้นพักหนึ่งนะคะแต่พอหยุดกินอ่ะมันก็กลับมาเป็นอีกค่ะ
ซื้อยาที่ร้านขายยาครับ ก็จะเป็นยาพวกยาลดกรดแก้ปวดท้องประมาณนี้ครับ ก็จะดีขึ้นสักพักหนึ่งครับ พักหนึ่งก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ จะมีอาการเป็นๆหายๆครับ
จนกระทั่งได้มากิน HOLISTA
ช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนได้ดีมากๆ
อาการเริ่มเหม็นเปรี้ยวเนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่ะตอนนี้นะคะพี่ทานมาครบ2เดือนอาการที่ว่านี่แบบหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ
อาการลำไส้แปรปรวนก็ดีขึ้นด้วยครับ
เหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยค่ะ
ไม่เสียเงินฟรีแน่นอน
เหมือนกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง
ลองเลยครับ